สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ YOU WIN I WIN - Official วันนี้เราจะมาดูข่าวสารวงการฟุตบอลกันเช่นเคยครับ เริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนเลยครับ ไม่เห็นน่าอายเลย ซัตตันจี้จอร์แดนเฮนเดอร์สันให้ยอมรับว่าไปลีกซาอุเพราะเงิน คริสซัตตันอดีตกองหน้าคนดังตอบโต้จอร์แดนเฮนเดอร์สันมิดฟิลด์อัลอิตติฟาดหลังจากที่เฮนเดอร์สันบอกว่าไม่ได้ย้ายมาลีกซาอุดิอาระเบียเพราะเรื่องเงินเป็นหลัก โดยจอร์แดนเฮนเดอร์สันตัดสินใจบอกลาลิเวอร์พูลเพื่อไปเล่นทีมในย่านตะวันออก ซึ่งมีรายงานระบุว่าเขาได้ค่าเหนื่อยถึงสัปดาห์ละ 700,000 ปอนด์หรือประมาณ 30.80 ล้านบาท แต่ไม่นานมานี้เจ้าตัวบอกว่าเรื่องเงินนี่ไม่ใช่ประเด็นหลักที่ทำให้เขาเลือกย้ายมา แต่เป็นเพราะต้องการช่วยพัฒนาวงการฟุตบอลในซาอุดิอาระเบีย อดีตดาวยิงแบล็กเบิร์นโรเวอร์สเผยว่า คุณก็รู้ดีว่าเขาย้ายไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียเพราะเรื่องเงินจริงไหมล่ะ นั่นคือประเด็นหลักผมไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมรับเรื่องนั้นและพูดไปตามนั้นซะ เอาเป็นว่าถ้าสัก 2 ปีก่อน จอร์แดนเฮนเดอร์สันโดนถามเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะย้ายไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบีย ในตอนที่ลีกมันเตะกันอยู่แล้วแล้วก็เราทุกคนก็น่าจะรู้ดีว่าเขาคงไม่สนใจแน่ๆ เรื่องเดียวที่ทำให้คนสนใจย้ายไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียก็เป็นเพราะพวกเขาได้เงินก้อนโตแล้วคุณรู้อะไรไหมนั่นไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายเลย แต่คุณต้องยอมรับมันตามตรง และไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวเรื่องโต้เถียงวัฒนธรรมหรอก รวมถึงไม่ต้องบอกด้วยว่าคนอื่นเขาไม่ยอมรับความจริง หมายถึงการที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันสื่อว่าคนอื่นไม่ยอมรับความจริงว่าเขาไม่ได้ย้ายไปเล่นที่ลีกซาอุดิอาระเบียเพื่อเงินเป็นหลัก คนเดียวที่กำลังไม่ยอมรับความจริงคือจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ทั้งที่ตอนนี้เขาควรจะยอมรับมันซะ อดีตดาวยิงแบล็กเบิร์นโรเวอร์เผย แกเรตเบลเผยเหตุผลเคยปัดซบแมนยูตอนปี 2007 แกเรตเบลอดีตยอดปีกชาวเวลเผยว่าตนปฏิเสธที่จะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี 2007 เพราะเชื่อว่าในช่วงแรกๆจะไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงเล่นกับปีศาจแดง ซึ่งจะส่งผลเสียต่อการพัฒนาของตนตามไปด้วย แกเรตเบลเป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของเซาท์แฮมป์ตันและทำผลงานได้โดดเด่นกับทัพนักบุญจนตกเป็นที่น่าสนใจของหลายทีมในเกาะอังกฤษซึ่งหนึ่งในนั้นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่สุดท้ายเขาเลือกที่จะไปอยู่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ก่อนที่จะยกระดับฝีเท้าอย่างน่าทึ่งจนได้ย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดในปี 2013 อดีตแข้งวัย 34 ปีเผยว่าผมเคยปฏิเสธแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วย้ายไปเล่นให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ตอนนั้นยูไนเต็ดเป็นทีมที่ใหญ่ที่สุดของลีกพวกเขาได้แชมป์หลายรายการต่อหลายรายการพวกเขามีนักเตะชื่อดังหลายคนแถมยังคุมทีมโดยผู้จัดการที่เก่งที่สุดอีก ทางเลือกที่ง่ายที่สุดคือการย้ายไปอยู่กับยูไนเต็ดและอยู่กับทีมที่ใหญ่ที่สุดคุณย่อมอยากไปอยู่กับทีมที่ใหญ่ที่สุดอยู่แล้ว แต่ผมเลือกเส้นทางตามความต้องการของผมที่อยากจะลงเล่นในระดับทีมชุดใหญ่ ในช่วงวัยแบบนั้นนักเตะหลายคนเลือกเงินและย้ายไปอยู่กับทีมที่ใหญ่กว่าแต่ตอนนั้นผมกำลังได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องกำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาตัวเองและอยู่ระหว่างการเรียนรู้เรื่องต่างๆการได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่อย่างต่อเนื่องมันมีความสำคัญมากๆต่อการพัฒนาของตัวผม แมนยูสะดุ้ง โซฟิยานอัมราบัตถอนตัวทีมชาติจากอาการเดี้ยงตรงหลัง โซฟิยานอัมราบัตกองกลางคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถอนตัวจากทีมชาติโมร็อกโกชุดล่าสุด จากการที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณแผ่นหลัง ข่าวอาการเดี้ยงตรงหลังของโซฟิยานอัมราบัตโผล่ขึ้นมาเป็นครั้งแรกเมื่อไม่กี่วันก่อน จากการที่แมนยูไนเต็ดตรวจพบเรื่องนั้นในระหว่างการตรวจร่างกายก่อนเปิดตัวเขา ซึ่งตอนแรกรายงานระบุว่าอาการเดี้ยงของเขาไม่ได้ร้ายแรง จนทำให้อัมราบัตยังเดินทางไปสมทบกับทีมชาติโมร็อกโกได้ตามปกติ อย่างไรก็ตามล่าสุดอัมราบัตต้องถอนตัวจากทีมชาติ จนทำให้มีการตั้งประเด็นว่าอาการเดี้ยงของเขาอาจจะรุนแรงกว่าที่คิดในตอนแรก โดยฝั่งแมนยูไนเต็ดยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ สุดท้ายขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิป ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ